สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันจะมานำเสนอกระบวนการผลิตไบโอดีเซลแบบต่อเนื่องค่ะ Topic Outline นะคะ หนึ่ง Introduction สอง หลักการทำงานกระบวนการผลิต สาม วัสดุและสารที่ใช้ สี่ ข้อดีและข้อจำกัด ห้า ตัวอย่างการใช้งาน หก วิจัยที่เกี่ยวข้อง Introduction ไบโอดีเซลเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพที่ผลิตจากน้ำมันพืชหรือไขมันสัตว์ โดยผ่านกระบวนการทางเคมีที่เรียกว่า Transesterification ซึ่งเปลี่ยนน้ำมันให้กลายเป็นเอสเทอร์ของกรดไขมัน ไบโอดีเซลได้รับความนิยมเนื่องจากเป็นเชื้อเพลิงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และสามารถใช้ร่วมกับดีเซลจากปิโตรเลียม ในเครื่องยนต์ดีเซลโดยไม่ต้องปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ หลักการทำงานและกระบวนการผลิต หนึ่ง เตรียมวัตถุดิบ น้ำมันพืช เช่น น้ำมันปาล์ม น้ำมันถั่วเหลือง หรือไขมันสัตว์ การกำจัดสิ่งเจือปน เช่น น้ำ และสารแขวนลอย กระบวนการ Transesterification ผสมวัตถุดิบกับเมทานอลหรือเอทานอล และตัวเร่งปฏิกิริยา โซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ สาม การแยกผลิตภัณฑ์ ไบโอดีเซลและกลีเซอรีน ถูกแยกออกด้วยกระบวนการตกตะกอนหรือลอยตัวของการล้างไบโอดีเซลเพื่อลดสารปนเปื้อน สี่ การปรับปรุงคุณภาพ การกรองและกำจัดน้ำที่เหลือ วัตถุดิบและสารที่ใช้ หนึ่ง น้ำมันพืชหรือไขมันสัตว์ สอง เมทานอลหรือเอทานอล สาม โซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ วัสดุที่ใช้ หนึ่ง วิเรต สอง กรวยแยก สาม ปั๊มสุญญากาศ
ต่อมาข้อดีนะคะ หนึ่ง ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สอง เครื่องยนต์ดีเซลสามารถใช้งานได้ทันที สาม ใช้วัสดุที่สามารถทดแทนได้ สี่ ระบบต่อเนื่องช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ข้อจำกัด หนึ่ง ต้นทุนสูง น้ำมันบริสุทธิ์หรือเมทานอลมีราคาสูงในบางพื้นที่ สอง ข้อจำกัดทางเทคนิค ต้องการการควบคุมอุณหภูมิและแรงดันอย่างแม่นยำ สาม ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม กลีเซอรีนส่วนเกินอาจเป็นข้อเสีย ตัวอย่างการใช้งาน โครงการโรงงานสกัดน้ำมันพืชและผลิตไบโอดีเซลครบวงจร จังหวัดเพชรบุรี โครงการนี้มีการทดลองใช้หม้อทอดแบบสุญญากาศในการผลิตไบโอดีเซล ซึ่งสามารถเพิ่มกำลังการผลิตต่อวันได้ถึง หนึ่งจุดห้า ตัน เมื่อเทียบกับหม้อทอดปาล์มแบบเก่าที่มีกำลังการผลิต เจ็ดร้อย กิโลกรัมต่อวัน การพัฒนาเครื่องต้นแบบผลิตไบโอดีเซล มีการพัฒนาเครื่องต้นแบบสำหรับการผลิตไบโอดีเซลแบบต่อเนื่อง ซึ่งประกอบด้วยระบบควบคุมที่ถังต่างๆ เพื่อควบคุมปรับแต่งและตรวจสอบเงื่อนไขของตัวแปรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิต เพื่อให้ผลลัพธ์ในขั้นตอนต่างๆ เป็นไปอย่างถูกต้องสมบูรณ์และส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ไบโอดีเซลที่ได้ มีคุณภาพคงที่และเป็นไปตามมาตรฐานสากลค่ะ
ในส่วนนี้จะเป็นวิจัยอ้างอิงที่กลุ่มพวกเราได้ค้นหามานะคะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นางสาวกุลธิดายันตศิริ รหัสนักศึกษา หกห้าสี่ศูนย์สามหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สาม สอง นางสาวปิยพร คมพันลับ รหัสนักศึกษา หกห้าสี่ศูนย์สามหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งหก ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ